สำหรับทองคำนะครับนักลงทุนครับการจะเทรดทองคำประจำวันที่ 9 เดือนพฤษภาคมนะครับเริ่มต้นจากการปิดตัวในแท่งเทียน Time Frame Day 1 ของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับยังปิดเป็นลักษณะแท่งเทียนสีแดงๆนะโดยปกติแล้วการที่ราคาทองคำส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนมันมีแนวโน้มว่าในวันนี้ทองคำจะสามารถลงต่อได้นะครับแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งอย่างชัดเจนว่าจะลงต่อได้ลึกหรือไม่สำหรับราคาทองคำมาดูในเรื่องของตัวความสัมพันธ์ตลาดกันก่อนจะเป็นการบอกกับเราว่าตอนนี้ตลาดนั้นเล่นประเด็นอะไรกันอยู่ครับสำหรับตลาดนะครับนักลงทุนครับตัวดอลลาร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขายังอยู่ในโหมดของการปรับฐานส่วนยิว10 ปีเริ่มมีการฟื้นตัวเล็กน้อยแต่ว่ายังไม่สามารถทำลายโครงสร้างขาลงได้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าทองคำคุณอาจจะปิดตัวแท่งเทียนสีแดงใน Time Frame Day 1 นะและวันนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะลงต่อได้ก็จริงอยู่นะแต่กำลัง sell เนี่ยยังไม่ได้มีความรุนแรงมากเพียงพอครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับแสดงว่าเป็นต่อหน้า buy นิดเดียวเหรอคุณใช่ครับผมแสดงว่ากำลัง sell เนี่ยเป็นต่อหน้า buy เล็กน้อยเท่านั้นเลยในช่วงเช้านี้แล้วก็มาดูดัชนีในตลาด Wall Street นะครับนักลงทุนครับยังอยู่ในโหมดของการปรับฐานพักตัวเหมือนกัน US 100 กับ US 500 จะมีก็เพียงแค่ดาวโจนส์นั้นนะครับพุ่งทะยานอย่างเห็นได้ชัดเลยมองว่าเฟดนั้นน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยไปบ้างส่วนตัว US 100 กับ 500 เนี่ยที่กำลังปรับฐานก็เป็นการสะท้อนบอกกับเรานะครับว่าถ้านักลงทุนไปเจอข่าวนอกตารางมาและกำลังคิดว่ามันมีผลกระทบต่อตลาดทองคำน้ำมันดัชนีในตลาดหุ้นดัชนีเนี่ยกำลังจะบอกกับเราว่าไม่ได้มีอะไรครับคือข่าวยังไม่มีผลกับเรายังไม่มีเอฟเฟกต์กับเราถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่วิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตรงนี้หรอกครับเขากำลังจะบอกกับเราแบบนี้นะครับทีนี้เมื่อตัวข่าวสารเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรนะครับนักลงทุนเราก็มาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจกันดีกว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีจะมีการรายงานตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ ตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็คือ Initial Jobless Claim ผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครับพบว่าตัวเลขคาดการณ์นั้นน่าจะปรับตัวสูงขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว ตัวเลขตัวนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากตัวเลขตัวอื่นครับตัวเลขตัวอื่นถ้ายิ่งเยอะจะเป็นลบกับราคาทองแต่ยกเว้นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานถ้าปรับตัวสูงขึ้นเป็นไปตามคาดการณ์จะมีโอกาสที่จะหนุนให้กับราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้ แสดงว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยถ้าเกิดว่าออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ก็จะเป็นลบกับทองแล้วคุณถูกต้องเลยครับนักลงทุนมองได้แบบนั้นเลยถูกต้องนะดังนั้นคืนนี้ทุ่มครึ่งต้องมารอวัดดวงกันว่าตัวเลขดังกล่าวจะออกมาสนับสนุนให้กับพี่ฝั่งขาบายบ้างหรือไม่แต่ทีนี้บางคนเนี่ยนะครับไม่ค่อยอยากจะดูเรื่องตัวเลขเท่าไหร่ว่าดูไปก็งงนะมันมีหลักการดูง่ายๆไหมคำตอบก็คือว่ามีเลยครับหลักการดูง่ายๆทุกท่านครับฟังผมได้ดีครับในวันนี้นะครับจะมีหลักในการเทรดทองคำง่ายๆแบบนี้ก็คือว่าทองคำถ้าไม่มีแท่งเทียนขาขึ้นแท่งไหนสามารถปิดตัวต่ำกว่า ขออภัยต้องเรียกว่าสูงกว่า 2,314.83 หรือเป็นตัวเลขที่ผมใส่เครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้เอาไว้ ถ้าไม่มี H1 ปิดสูงกว่านี้ แปลว่าหน้า sell ยังเป็นต่อเราสามารถ sell ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตรงไหนก็ได้โดยที่ห้าม overtrade เด็ดขาด การจะ sell แม้ว่าหน้า sell จะเป็นต่อนักลงทุนต้องไม่ประมาทต่อชีวิตและทรัพย์สินของนักลงทุนนะครับ คือยังไงนะคุณขยายความหน่อยก็ขยายความว่าถ้าวันนี้ผมกำลังพิจารณาจะเทรดทองสักหน้านึงเนี่ยผมจะเทรดหน้าไหนดี ผมก็จะเทรดหน้า sell เพราะเงื่อนไขก็คือว่าถ้าทองไม่มีแท่งไหนปิดตัวสูงกว่า 2314 แปลว่ากำลัง sell เยอะกว่าผมจะ sell ยังไงก็ได้ และเป้าในการลงคือ 2,303 ถึง 2,294 ครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขแล้วคุณครับทุ่มครึ่งมันประกาศออกมาแล้วมันเป็นไปตามคาดการณ์ทองมันดีดแล้วอย่างไร ดีดแล้วทองจะทะลุขึ้น 2,314.83 เลยไหม ถ้าทะลุปิดตัว H1 ยืนได้อะโอเคครับ อาจจะพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนสั้นๆ บาดเจ็บแค่หลักร้อยจุดเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณทะลุไม่ได้ คุณขึ้นไม่ถึง ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แสดงว่าปัจจัยข่าวสารไม่สามารถเอาชนะปัจจัยทางเทคนิคได้ ขา sell เดี๋ยวเขาจะเข้าตลาดมาเป็นเพื่อนนักลงทุนเองครับ คุยกันง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ดังนั้นคนไหนก็ตามที่มีไม้ sell ติดลบอยู่นะฮะแถวๆบริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ ถ้านักลงทุนถามผมว่ามีโอกาสในการเคลียร์อยู่ใช่ไหมครับคำตอบก็คือว่าใช่ ยังมีโอกาสในการเคลียร์อยู่ครับตราบใดก็ตามที่ทองไม่ขึ้นเกิน 2,314 โซนสีน้ำเงินด้านล่างนี้จะเป็นโซนที่ราคาทองคำหน้า sell จะต้องไปเยี่ยมชมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอ๋อคือถ้ามันไม่ขึ้นบนนี่คือมันลงโซนนี้แน่ๆ จริงๆจะเรียกว่า 100% ก็ไม่ได้ เพราะว่านี่มันคือเรื่องของการลงทุน แต่ต้องบอกว่าโอกาสสูงเกิน 50% เลยครับที่ว่าถ้าคุณขึ้นด้านบนไม่ได้ยังไงคุณลงมาโซนน้ำเงินตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือการสรุปของพี่ๆฝั่งขา sell นะ ขา sell ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะครับนักลงทุนครับ รบกวนฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้คนดูอยู่กับเรา 500 กว่าท่านแล้ว ทีนี้มาดูของฝั่งขา sell ขา sell บอกว่าเอ้า มาดูฝั่งขา buy ขา buy เนี่ยถามว่าคุณครับผมมีไม้ buy มาตั้งแต่ low เลยเนี่ยเรายังสามารถถือยาวได้ไหมครับเนี่ยได้ไม้สวยเลยนะ 2,300 ต้นๆคำตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าการจะถือไม้ buy มันจะมีเงื่อนไขก็คือ 1 คุณจะต้องมีปัจจัยจากข่าวสารมาสนับสนุน 2 โครงสร้างทางเทคนิคต้องให้ ตอนนี้มีอะไรครับไม่มีเลย ปัจจัยข่าวสารที่ดีกับทองยังไม่มีเข้ามาโครงสร้างเทคนิคมีการยก high ยก low ได้แค่ชุดเดียวแล้วก็ร่วงกลับลงมาเกือบถึง low เดิม เพราะฉะนั้นโครงสร้างขา buy ระยะสั้นนี้เราเรียกได้ว่าเป็นโครงสร้างที่พังแล้วนะครับ เมื่อเป็นโครงสร้างที่พังแล้ว หมายความว่าเราจะมาถือหน้า buy ยาวๆยังไม่ได้ แล้วถ้าผมจะมีโอกาสในการถือยาวได้เนี่ยทองมันจะต้องขึ้นถึงไหนแล้วคุณครับนู่นเลยครับ 2,325 ไม่ใช่ 2,314 ตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะต้องทำ high ใหม่และมีการยก high ยก low ต่อขึ้นไปเรื่อยๆครับมันถึงจะสามารถถือยาวได้ดังนั้นตอนนี้ไม้ buy ที่คิดว่าจะถือยาวๆในระยะสั้นนี้เก็บไปก่อนเลยครับยังไม่ได้นะครับผมแล้วถ้าผมไม่มีของแล้วอยากจะเข้า buy นี่ผม buy ตรงไหนดีคุณครับในวันนี้ถ้าท่านทุนอยากจะ buy safe safe มีโอกาสในการเด้งตัวสูงๆนะครับผมก็คือโซนน้ำเงินด้านล่าง 2303 ถึง 2294 ระยะความห่างชั้นประมาณ 1,000 กว่าจุดต้องลองเฉลี่ยและ MM ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเทรดหน้า buy ตรงนี้ซึ่งมันเป็นจุด buy เดียวของผมและถ้าเราพลาดขึ้นมาเกิดกราฟทองหลุด 2294 ลงไปโดนตัดขาดทุนมาเนี่ยจะไม่บาดเจ็บมากเกินไปนะแบบนั้นสามารถเทรดได้แล้วถ้าเกิดว่ากราฟเขาลงมาตรงนี้นี่คุณจะ buy ด้วยไหมครับคงไม่ buy ครับเพราะว่าอันนี้ผมแจ้งชัดแล้วว่าวันนี้ผมมีเงื่อนไขการเทรดแค่อย่างเดียวเท่านั้น ทองถ้าไม่ขึ้นเกิน 2314 ผมจะเทรดแต่หน้า sell อย่างเดียวเลยครับส่วนหน้า buy เนี่ยปล่อยเข้าไป แล้วคุณจะกลับมาเทรดหน้า buy ตอนไหนแล้วครับถ้าไม่ buy ที่โซนด้านล่างตรงนี้การ buy ของผมคงจะมีอยู่แค่เงื่อนไขเดียวครับ คือรอราคา H1 ปิดตัวสูงกว่า 2314 ให้เห็นสัก1ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก่อนครับแล้วเดี๋ยวอาจจะพิจารณาย่อ buy ตามขึ้นไปก็ได้เพราะถือเงื่อนไขว่าหน้า sell ตอนนี้กำลังน่าจะหมดแล้วละคงจะได้โอกาสกลับมาเทรดเป็นหน้า buy เอาแล้วทำไมคุณไม่ buy โซนด้านล่างครับโซนด้านล่างนี่ราคาสวยกว่าราคาสวยไม่มีอยู่จริงในตลาด Forex ครับสวยแต่ถ้าไม่ได้กลับตัวขึ้นและไม่มีความปลอดภัยสวยไปก็เท่านั้นแหละครับนักลงทุนครับพอจะเข้าใจผมนะฮะสำหรับฝั่งของขา buy นะทุกท่านนะอันนี้เราพูดแบบชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ลองเลือกหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับนักลงทุนครับแผนการเทรดเป็นของผมมันจะช่วยกับนักลงทุนได้แค่ 30-40% เท่านั้นแหละแต่สิ่งที่จะช่วยนักลงทุนได้แบบจริงจังเลยนะครับ คือนักลงทุน ต้องเพิ่มหลักในการบริหารความเสี่ยงไปด้วยผมจะพยายามเน้นย้ำตรงนี้เสมอถามว่าทำไมช่วงนี้เน้นเรื่อง MM จังเลยคุณครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยได้ยินนักลงทุนนะครับพิมพ์เข้าไปในกลุ่มหลายกลุ่มมากเลยว่าพอร์ตผมแตกแล้วนะครับผมโดน SL อีกแล้วช่วงนี้หัวร้อนมากเลยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วราคาทองคำ ในช่วงนี้เนี่ยเคลื่อนไหวน้อยลงมากนะครับกรอบเล็กลงมากครับทุกท่านครับก็เลย ค่อนข้างตกใจประหลาดใจที่ว่าทองคำเคลื่อนไหวนิดเดียวเองครับในแต่ละวันเนี่ยแต่ก็ยังมีคนพอร์ตแตกอยู่ ยังไงพี่ๆต้องรีบเปลี่ยนนะ ออกหลอดให้น้อยลงครับนักลงทุนมันจะอยู่ในตลาดได้นานมากยิ่งขึ้นครับทุกท่านการลงทุนของเราเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างการพนันกับการลงทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องลองปรับครับ ปรับนิดหน่อยใช้เวลาหน่อยออกหลอดเยอะไปไหมตอนนี้เรายังรู้สึกกังวลใจหรือเปล่าก็ปรับหลอดให้เล็กลงมาแค่นั้นเองครับไม่ได้มีวิธีอะไรที่แก้ไขยากแต่เป็นเรื่องที่ต้องรีบหน่อยนะครับโอเคครับนี่การสรุปประเด็นทองคำครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดโดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า 6,000 US ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับโดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคมเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมถึง 25 พฤษภาคมนี้รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจและมีความสามารถมากเพียงพออย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ